สวัสดีแชทด้วยวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Joseph Crazy Channel พาทุกคนมา กินไอ้นี่ กินไอ้นี่ วันนี้ อันนี้ผมไปต้มมาแล้วนะ แล้วกินกับน้องสาวไป ดูรสชาติแล้วด้วย แล้ววันนี้พาทุกคนมากินไอ้นั่นเหมือนกัน แต่ ผมจะมีข้อเสียและข้อดีที่จะมาบอกทุกคนในวันนี้ หนึ่ง เอาข้อเสียหรือข้อดีก่อนดี อ่ะข้อเสียก็ได้ ข้อเสียคือวันนี้กูได้กินของเผ็ด ข้อดีคือ อืม ผมกำลังพัฒนาช่องตัวเองอยู่ และแชทใช่วันนี้แชท ผมจะพาทุกคนมากิน มาม่า ที่เผ็ดกัดกัน อ่ากูเรียนรสชาติไปแล้วมันเผ็ดขนาดไหนนะ ประมาณ ล้านหนึ่งอะแชท เห็นปะ ล้านหนึ่งอะ กล้องไม่ค่อยชัด เนี่ยล้านหนึ่งแชท ล้านหนึ่งยังไม่ถึงไอ้ไอ้กระป๋องสีขาวนะสีขาวผมเคยแดกมาแล้ว มันสองล้านเกินสามล้านเลยเหรอแชท คือมันแบบ เกินไปอะแชท มาลองกินกัน ผมกินนมไปแล้วฮะ ผมลองผม นมอะกินไปแล้ว อืม เชี่ย กูมีน้ำอยู่ครึ่งขวด แชทมากิน อ้อ เออ ฮะ เออโอ้ย โอ้ยแชท โอ้ยแชทเดี๋ยวผมไปเอาน้ำเขียวมาก่อนแชท โอเคแชทผมได้ไปเอาน้ำมาละ น้ำเขียวแฟนต้า เออผมลืมบอกข้อเสียไป กิ้งก่าเข้าห้องผม ถูกแล้วแชท มันเข้ามาได้ยังไงไม่รู้ทั้งที่ผมไม่เคยเปิดหน้าต่างห้องด้วยซ้ำ ซึ่งหน้าต่างผมห้องอ่ะมันเป็นบานเกล็ดสีดำเลยแล้วเวลาเปิดมันต้องม้วนๆเว้ย แต่ผมไม่เคยจะเปิดสักครั้งเลยนะแชทประตูไม่เคยจะเปิดด้วย ผมก็ยังงงมันเข้ามาได้ไง เรื่องมันเกิดจากตอนนั้นอ่ะผมนอนตื่นใช่ไหมแชท ตอนนั้นผมพับผ้าอยู่แล้วฝุ่นมันสะดัดไปโดนไอ้สะบัดไปโดนไอ้ไอ้ พวกที่มันอยู่บนหลังตู้อ่ะแชทมันมันมีอะไรไม่รู้ขยับผมคิดว่า เฮ้ยมันอะไรวะก็เลยหันไปดู กิ้งก่าแชทมันแบบมองเนี้ย ไงนุช <laughs> ไงนุช ไงนุช <laughs> แล้วก็แบบ หาอะไรมาเคาะเว้ยแล้วมันก็เป็นหลังตู้อ่ะ พอวันต่อมากูตื่นอ่ะแม่งอยู่ใต้เตียงอีเหี้ยแล้วตอนเนี้ยกูไล่มันจะพยายามออกมาจากห้องหาย แชทจริง หาย แชทมันหาย กูส่องทุกตามซ่องอ่ะกูไม่กล้าเว้ยกลัวมันสะบัดใส่แบบเดินพุ่งเข้ามาแบบ jump scare บึ้มบึ้มไปเลยอ่ะแชทคือแบบ ไม่กล้าว่ะ อ่ะเข้าเรื่องของเรากินมาม่าต่อ โอ้ เอากินคำแรกไปอ่ะโอ้ยเห็นสี โอ้ยแชทดู โอ้แชทมึงดูไฟลุกในมึงดู ไฟลุกข้างในเลยอ่ะ ไฟข้างในลุกเลยอ่ะ ว้าจะมาม่าหกมากินกันเลยแชท เว้ย อันนี้ยังปกติอยู่เพราะว่ามันแห้งแล้ว อ่า อ่ะ โอ้ย อ่า อาย โอ้ยเมื่อกี้ฟันแบบ โอ้ยใช่ อ่ะอาย ไม่ไหวแล้ว อ้า โอ้โอ้ โอ้ย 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 ชัดดู โอ้ย เผ็ดจริงชัดเผ็ดกว่าเอาเผ็ดกว่ายี่ห้อโอเคอีกอะ ตอนนี้ก็หมั่นไส้มาม่ามากอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว อ้อ ออก นี่เป็นแผลตรงปากเหรอ อ่ะเป็นแผลตรงนี้อ้าปากกว้างไม่ได้ถ้ากินของแสบอะไรเผ็ดๆอะ แสบกว่าเดิม เออ แดงผสมเขียว โอ้ย อ้า โอ้ย โอ้ยชัดเหงื่อไหลเลย เหงื่อไหลเลย กูต้องรีบกินให้หมด อ่า กูน้ำเขียวได้หมดขวดอะ อ่า เผ็ดกว่าส้มตำแถวบ้านกูอีกอะแบบ เผ็ดกว่าส้มตำที่แบบป้าข้างบ้านกูตำให้แดกอะ อ้าย ใช้แบบมีเคล็ดลับในการแบบแก้เผ็ด หนึ่งอ้าปากให้น้ำลายมันไหลสองปิดปากไว้ห้ามแฮ่ๆอย่างนี้นะแบบห้ามแบบ ห้ามอ้าปากแบบพ่นออกพ่นออกแบบหายใจตรงปากอะห้ามหายใจตรงปาก ให้แบบปิดเลย แล้วให้เหงื่อกับน้ำตามันไหลเว้ย โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไปชัดเดี๋ยวผมเร่งเวลาคลิปก่อน โอ้ยชัดเร่งก็ไม่ช่วยได้เลยแม่งแสบปากไม่ได้เผ็ดในปากไอ้เหี้ย อ้าย เอ้ย โอ้ เผ็ดเกินไปแชท คำสุดท้ายครับคำสุดท้ายแล้วจะหมดแล้วแชท จะหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยแชทหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยชัด ก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้นะครับแค่แจ้งข่าวข่าวลาข่าวข่าวดีที่กิ้งก่าเข้าห้องผมแล้วก็มากินมาม่าเผ็ด มีแค่นี้แหละครับแชทแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ